เงี้
จริง
ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินเหล้าเว้ยกูจะเล่นเกม หน่วงชิบหายเลย อุ้ย
โทษครับโทษครับอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
ครับครับครับ
กระเป๋า974ครับ
มีใครมี silver stone ขายไหมครับ เงียบกิบ มีใครมี silver stone ขายไหมครับ เงียบกิบ มี silver stone ขายไหมครับ
ไม่มีเลยครับผม
มี silver stone ขายไหมครับ เงียบกิบ มี silver stone ขายไหมครับ พี่สาวมี silver stone ขายไหมครับ อันนี้รถเฮียอะไรวะเนี่ยหาคอนโด เงียบกิบ
1540
มีใครมี silver stone ขายไหมครับ เฮ้ยทำไมมันหายากจังเนี่ย
เฮ้ยมันตี2 ดอกมันแชร์ได้เท่าไหร่50ไม่ใช่เหรอ
คนไหนไอ้นี่ AD ครับ
อาโซน
ไม่รู้ครับน่าจะเดี๋ยวดู
ไอ้อ้วนจะตีเอาไปตี10 ใบไป
คนไหนครับ AD
มีใครมี silver stone ขายไหมครับ
แต่50
วันอ่ะเธอมาเอาไปตีอีกใบบัตร
50
AFK เขามี10 ใบเลขอะไร
ไม่เอาเลย
ไม่ตีเหรอ พี่ชายมี silver stone ขายไหมครับ
อ๋อไม่มีครับผมมาขาย
ไปหลังปะหรือว่าไปหลังเดิม
อะไรอ่ะ
โทษทีครับ
ครับ มีใครมีทองขายไหมครับ
มีครับมี
เอากล่องหนึ่งครับ
อะไรนะครับ
เอากล่องหนึ่งครับ
มี silver stone ขายไหมครับ <laughs> กูเดินถามเป็นขายพวงมาลัยเลยสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย
132
มีก็คนเดิมๆมี silver stone ขายไหมครับ คุณผู้หญิงมี silver stone ขายไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มีผัวยังครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีพ่อมึงอะ ไม่มันคนมันไม่ค่อยฟาร์มรอบเมืองกันเนี่ยคนดู เขาไม่ค่อยฟาร์มรอบเมืองกันเดี๋ยวนี้เขารู้ว่าจกปูนรวยเขาก็ไปจกตะปูนกันนะมันแล้วมันได้บล็อก นิชินหรือเปล่านี่มี silver stone ขายไหมครับ
นิชิน
เสียงเหมือนโจ๊กเลยอ่ะ
เอา
ก็ว่าทำไมหน้าตาคุณจังล่ะ
นิชินมี silver stone ขายไหม
เยอะใช้เยอะเหรอครับเยอะไหม
เอา 10 เม็ด
เดี๋ยวชิมดูให้ครับ
จะตีบูไม้เนี่ย
ห้าก็ได้นิชิน
ทีแรกไปกดเงินไปอีก50,000
แบบ ห้าเม็ด
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า1624
ชินให้ไปเท่าไหร่
เฮ้ย100 เม็ดเลยเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่โอ๊ยใจเย็นนะไม่เป็นไรครับเอาไปเลย
ทำอะไรครับอ้วน
มา
นี่มันจะตีปูไม้นิชินให้กำลังใจ
กูใส่พลูโตเนียมเฮียอะไรด้วยอันไหนวะหมดยังเนี่ย ปูนอีก20อันไหนอีกวะ copper ติดไหมเนี่ยนิชิน
หายไปดิไปท่องคาถาเร็วปะ
ครั้งที่5นะเนี่ย
ไหนตีบูไม้ตรงไหน
มาอ้วนมาเอาตังค์มาเอาตังค์
1624เดี๋ยวตีตู้ตรงไหนวะที่มันใช้พลูโตเนียมอะ
ตู้เยอะซะด้วย
ตู้ไหนวะ ไม่ใช่วะ ไม่ใช่วะ
ไม่ใช่
นี่หรือเปล่านี่ตอนนี้
เอาแล้วนะ กูไปหลงตีไม้เบสทำไงวะเนี่ย
ติดอยู่แล้วชัวร์
ติดไหมเนี่ยนิชิน
ไม่รู้จะใช้ยังไงใช้ทำไม
อยู่แล้ว
เพราะว่าอีกทีหนึ่งก็หกทีละครบ
โอมเพียงก่อน
<laughs> คือแม่งติดไม่ติดแม่งก็ไม่เสียดายแล้วตอนเนี้ย
ตีกี่ทีแล้วอ่ะ
ตีไป4 ทีละ
อันนี้รอบที่ห้าแล้วเนี่ย
อันนี้รอบที่5
โอ้โหใกล้จะการันตีแล้วปะ
ใช่ตีแล้วนะ
น้อยเราที่ห้านี่ก็ติดแล้วไปลุย
ไป เงี้ย
จริงถ้าไม่ติดนะให้นี่เลยโบกโบกเอยเลย
ไม่ติด
ใช่หรอตีแล้วหรอ
ตีแล้ว
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลยดิ
การันตี
ก็มันเสียงดังจะไปได้ยินได้ไง
อ่ะ
แหกปากอะ
โอ้ โอ้
ถ้าทำไมตีไวจัง
ตีไปแล้วไม่ติด
มันทำอะไรเสร็จไวอย่างเงี้ยแหละดิชิน
ฮะ
ยังไม่ทันกระพริบตาเลย
จริงเสร็จแล้วดูดิ
<laughs> แปลกๆว่ะ
นิชินดูโจ๊กซื้อให้มันกระต่าย
ตังกู
ตังกู
น่ารักอะ
ไม่ใช่นิชินเออก็หลงดีใจเว้ยว่าแบบอุ้ยแฟนซื้อมาให้ ลืมไปว่าตังเอิง
สรุปตังค์ใคร
เดี๋ยวไปบอกนิชินดีกว่า แป๊บนึงเก็บก่อน
กูก็อายเหมือนกัน
5 ทีสัตว์สรุปการันตี เนี่ยการันตีเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย แม่ง <laughs> เหนื่อยว่ะ กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมันเป็นแปลกๆตีคือรอบแรกตี M9 กับตีปากฉลามทีเดียวติดกูว่าอะไรเนี่ยเต็มระบบ5 ที
1.5โจ๊ก
คือทีที่6ก็ไม่ต้องลุ้นหรอกไอ้เหี้ยยังไงมันก็ติดอ่ะ ถูกปะ
อืม
เลยไหม
ลุงนี้เก็บตังค์ไว้ดีกว่าไว้รับอ่ะ
จริง
ทันละ
อีกทีนึงได้บูปินแล้ว
ที่รัก
<laughs> กูไม่ดีใจเลย
ที่รักซื้อตัวนี้มาเท่าไหร่
ขาดอะไร
ตัวไหน
กระต่าย
1.5 ล้าน
เห็นไหมนิทิน
โห เออเออเออ
ไม่รู้ใครมาหลอกขายนิทิน4 ล้านนิทินเลยไม่ซื้อ
จริงเหรอ
ใช่แล้วที่ชินอยากได้มากตัวตนนะ
เออ
ไม่แต่ว่าตอนโจ๊กโพสต์รับอะโพสต์ว่าแบบรับ1.5 ล้านเขาทักมาเลยนะเขาไม่ขอเพิ่มไม่ขออะไรเลยผู้หญิงแ
เอางี้
อ่า
ต่ว่าเขาแบบ
เอางี้เอางี้
แฟชั่นเต็มตัวเลยนะ
นิทินเป็นผัวเอิงเอยเดี๋ยวเอิงเอยให้เลย
ฝาก
เอาแล้วโจ๊กร้องไห้แล้ว
โจ๊กฝากเลี้ยงลูกด้วยนะ
ก็คือก็ไม่ห้ามเลยเหรอแบบ
ไม่ก็โจ๊กฝากเลี้ยงลูกในท้องไงแล้วเดี๋ยวพอลูกโจ๊กอายุ18เดี๋ยวโจ๊กไปรับคืน
<laughs>
โอเคปะ
พอลูกมึงอายุ18ลูกมึงก็มีเมียละค่ะ
ก็ถ้ามีเมียก็เดี๋ยวปล่อยมันอยู่กับมึงต่อ
อ้าว ไม่เป็นไรที่ชินรักเด็กที่ชินเลี้ยงได้ดิ
แล้วบอกมัน
จริงนิทินเลี้ยงลูก
ไปทำงานแล้วก็โอนมาให้กูด้วย
<laughs> คนทำไม
<laughs> เอา กูคือพ่อบังเกิดเกล้า
ได้เดี๋ยวดิชินจะกระซิบดิชินจะกระซิบลูกบอกหลานว่าไม่ต้องไปนับไม่ต้องไปนับญาติพ่อมึงแบบ
จริงจริงพ่อมันเฮีย
แบบตัดพ่อมึงไปเลยมึงไม่มีพ่ออะเออบอกอย่างเงี้ยให้เรียกดิชินว่าป๊าป๊าแทน
กระซิบเลยพ่อมันเฮียพ่อมันเฮีย
ไอ้อ้วนเหลือเงินเท่าไหร่อ่ะ
เหลือ500,000
ชีวิตลำบากยากเข็นจังวะ
50,000ที่ให้ไปเมื่อกี้2 วันนะใช้ให้หมด
<laughs> หมดตั้งแต่วันนี้ละ ไปดิชินอ่ะเดี๋ยวหมดเลย
ไม่ห้ามมาขอก่อนมาขออีกทีคือวันพฤหัส